มาแล้ว
ต่อนะครับ แฟนคลับรบกวนเข้าห้องนะครับ
ได้เลย
ครับ
ซ้ายมือเลยครับ
ขอต้องซ้ายด้วยนะคะ
แม่สิ
ต่อนะครับ แฟนคลับข้างหลังนะคะถ้าถ่ายรูปไปอย่าเพิ่งลงนะคะ
รับในนามของแบรนด์ของเราครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเราเราทุ่มเทตั้งใจทำแบรนด์กับแบรนด์นี้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ แล้วก็ดีใจที่มีคนเห็นค่า
feedback หรือลูกค้าเป็นไงบ้างครับกับ
ดีครับดีมากๆเลยครับ จริงๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าคือที่ผ่านมาตลอด สามสี่ ปีเนี่ยเราจะมีแฟนคลับของร้านเองนะครับที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็แบบลูกค้าเวลาที่เขามาทานอ่าขนมหรือว่าอาหารร้านเราอะแล้วเขาแบบมี feedback กลับมาว่าแบบเขาชอบทานหรือว่าเขาทานแล้วเขาแนะนำเพื่อนมาหรือเขาพาพ่อพาแม่เนี่ยมันคือมันคือความสุขของคนทำธุรกิจร้านอาหารนะครับคือสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขณขณะนั้นที่ลูกค้าได้ได้มามีประสบการณ์ในร้านของเรา
ไม่ดีใจด้วยที่แบบว่าสาขาใหม่เดินทางสะดวกมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่สาขาใหม่ฝากไว้นะครับ สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อยากเปิดอีกกี่สาขา
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเปิดที่ที่เอ็มสเฟียร์ครับ
อ๋อ
เอ็มสเฟียร์แล้วก็
สิ้นปี
อ่าน่าจะเปิดมกราครับ แล้วก็จะมีเอ่อมีขยายสาขาที่เจริญนครด้วยครับ เพิ่มอีก สี่ เท่าเลย ใหญ่ขึ้นเยอะเลย
อย่างนี้เอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนคะ
ใช่
เออ
ไม่มีไง <laughs> เพราะว่าเอามาลงทุนค่อนข้างเยอะครับ
เขาเอาลงไปลงทุนหมดเขาบอก
ใช่ก็ก็มีสาขาที่ที่สุขุมวิทที่บอกไป แล้วก็ที่เจริญนครแล้วก็ทำครัวกลางใหม่ด้วยครับทำออฟฟิศใหม่ด้วยตอนนี้ทำสี่ที่เลยครับ
อ่ะให้อวยพรหน่อยครับ
อวยพรนิดนึง ครับผมก็โอกาสครบรอบ สิบเอ็ด ปีของ Time Magazine นะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่พวกกับคู่กับพวกเราคนไทยมาถึง สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็ขอให้เป็น magazine ที่สามารถติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์ต่างๆ รวมไปถึงธุรกิจให้ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเก็บไว้ก่อนขอบคุณครับ
อ่ะ
ตอนนี้หลังปล่อย teaser วันนี้วิทยาก็คือกระแส
ปล่อย teaser ไปวันอยุธยา
ได้ดูเรื่องฮะ
ดูแล้ว
ดูแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ดูหลายรอบแล้วด้วย
แล้วดูตั้งแต่วันงาน
เออคือเป็นยังไงบ้างครับกระแส
ดูแล้วดูแล้ว
teaser
จริง ๆ ต้องบอกว่าวันที่ทุกคนได้เห็น teaser อะอินเนี่ยเห็นหลังทุกคนอีกนะ อินไปเห็นตัวเต็มตอนที่เขาลง YouTube ไปแล้ว เพราะว่าเราจะเห็นแต่แบบว่าตัวที่ยังไม่ใช่ final ครับ ก็เลยยังแบบยังยังยังคุยในทีมอยู่เลยว่าเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็อยากรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงบ้าง คนจะชอบไหม แล้วก็ตอนถ่ายอ่ะ มันก็จะมีความแบบ อืม <laughs> เออมันก็มีความแบบโอ้เหมือนกันอย่างเงี้ยตัดออกมาก็ก็เต็มที่ครับ
แต่ feedback เป็นในทางที่ดีเป็นไงบ้างคะแฟนๆค่อนข้างแบบจริง
ออกมา
ดีก็ก็ก็เห็น feedback แหละครับก็ก็ดีใจที่แบบว่ามีแฟนๆติดตามรอแล้วก็แบบมีบางคนที่แบบรู้จักเราอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักกับพี่เกรซอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยเขาก็แบบรอดูพวกเราสองคน
แฮชแท็กเกรทอินตอนนี้ก็คือแบบว่า
อินเกรซใช่ไหมฮะ
เกรทอิน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอินไม่ยอม
<laughs> เขาจะสู้กับเรา
เราก็สู้อยู่แล้ว
เออเขาบอกอินไม่ยอมเลยไม่ยอมแบบ
โอ้ เอ่อเรื่องนี้จริงๆมันเป็นประเด็นที่ปิดไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมชนะขาดครับผม
เออแต่แฟนคลับก็ไม่ยอมนะ
<laughs> กับก็ไม่ยอมอ่ะ
แฟนคลับก็ไม่ยอม
มัมมัมหมี่เอาใครครับมัมหมี่โหวตใครครับ
มาหมี่ก็มาหมี่ก็ต้องบอกว่าขอเป็นยังไงขอเป็นเกสอิน
ขอเป็นเกรท
เราจะเราไปพิจารณาครับ
ก็คือติดติดเทรนด์ Twitter X แบบว่าหลายวันต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับก็ก็ก็ดีใจครับเราก็แบบว่าดีใจแทนพี่ๆทีมงานเบื้องหลังด้วยแล้วก็จริงๆเป็นเป็นแรงผลักดันให้กับให้เราแบบว่ายิ่งยิ่งตั้งใจทำงานแล้วก็ถ่ายงานนี้ให้แบบว่าดียิ่งขึ้นไป
เรามีแอบไปส่องบ้างไหมคะว่าเขาพูดถึงคู่เราว่าไงกันบ้าง
มีมีผมก็แบบว่าไปถ่าย feed ทวิตเตอร์เหมือนกันก็แบบว่าเห็นแบบก็นี่แหละก็จะมีแบบว่าอะไรนะแบบว่าการ reunion กลับมาเจอกันเพราะว่าจริงๆแล้วอินกับพี่เกรซเราเคยเป็นดีเจด้วยกันเมื่อสิบปีแล้วแต่ว่าคนยังไม่ได้รู้เยอะเยอะมากครับผมก็แบบได้กลับมาเจอกัน
กระแสที่เป็นเซนเซอร์หลุดเหรอคะอินที่เขาพูดถึง
เห็นแล้วเหมือนกันสุดท้ายก็
เออมีกระแส
ผมผมจัดการแทนไปแล้ว <laughs> ก็ก็ก็ไม่ใช่ความตั้งใจของทีมงานหรอกครับแต่ว่าก็แบบว่าก็ยังทักทักไปแซวแซวพี่เกรซอยู่เลยว่ายังดีนะว่าหลุดมาแล้วยังดูดีอยู่
อ่าอันนี้คือมันหลุดแบบว่าหลุดหลุดแบบ
เออ มันหลุดแบบ
คือคือมันแค่แบบศูนย์มันเหมือนกับว่าหลุดแค่เฟรม
แบบ
เฟรมศูนย์จุดหนึ่งวิเองเท่านั้นเองอะครับใช่
เป็นความผิดพลาดของ
คือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแค่รู้ว่าโอเคมันก็เป็นเป็นจังหวะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วก็ก็ไม่เป็นไรเราก็จะระมัดระวังยิ่งขึ้นในครั้งต่อไปครับ
อืมหลายหลายคนก็บอกว่าเออออกมาปกป้องพี่เกรซก็บอกว่าเออน่าจะแบบเซฟหรืออะไรอย่างนี้
โอ้ยพี่เกณฑ์เนี่ยนะเขาหุ่นดีมากๆอยู่แล้วนะ
อืม อืม
เออ
ไม่ไม่เลยมีผมนี่แหละเพราะผมแบบว่าต้องถ่ายคู่กับเขาที่ผมต้องรีบไปออกกำลังกายเพิ่มอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ก็ก็แข่งกันฟิตอยู่ช่วงนี้แข่งกันฟิตอยู่
แข่งกันฟิตเพื่อให้ได้เป็นอินเกรสถูกไหม
เป็นกับฟิตเพื่อนได้
<laughs> ถูกต้อง <laughs> นี่ผมก็คือถ้าถ้าเราก็จะคุยกันตลอดว่าวันนี้แบบว่าผมไปฟิตมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออบลัฟกันอยู่ครับกำลังบลัฟกันอยู่ครับ
เออ อืม โอเคไหม โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
น้องอินขอถือรางวัลค่ะ
ขอถือก่อนเหรอ
รางวัลอยู่
อ่ะรางวัลอ๋อ insert อ่ะโอเคค่ะ
เออ ก่อนเลย
อินกล้องนี้นะคะ
ต้องพี่ต่อนะ ขอบคุณครับเอา
อ่ะขอทางนี้
ต่อได้เลย
ต้องไปก่อน
ได้เลยฮะ นะคะกล้องนี้นะคะ
อ่ะขออนุญาตกล้องนี้นะคะ ขอถอยหลังนิดนึงหนึ่งสองดีค่ะหนึ่งสองสาม
ดีกว่า
มามีมามี
ยอยักษ์เนาะ
ไม่ไม่ผิดหวัง
นุ่มขับรถมาอยู่ตอนเนี้ยมามีนุ่มอ่ะ
พี่หนุ่มบอกคงพี่หนุ่มมาสายแหละหลังๆ
แต่เขาเรียก มามีนุ่ม
ยอยักษ์เนาะยอยักษ์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ